ผลปีศาจที่สามารถควบคุมน้ำทะเลได้ จะประกอบไปด้วยผลปีศาจกุลากุลาหรือว่าผลปีศาจสั่นไหว ผลปีศาจนี้สามารถควบคุมน้ำทางอ้อมได้ด้วยการสร้างแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นมา และเมื่อเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวแน่นอนครับว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือคลื่นยักษ์สึนามินั่นเอง โดยหนวดขาวก็เคยเรียกคลื่นยักษ์สึนามิออกมาให้เราเห็นแล้วด้วยครับในสงครามมารินฟอร์ด ต่อมาผลปีศาจมากิมากิหรือว่าผลปีศาจม้วนคัมภีร์ของไลโซนั่นเองผลปีศาจนี้ก็สามารถควบคุมน้ำได้ด้วยเช่นกัน แต่มันก็มีขั้นตอนและเงื่อนไขในการใช้เหมือนกันครับ คือไลโซเนี่ยเขาจะสามารถเก็บน้ำทะเลมาไว้ในม้วนคัมภีร์ของเขาได้ หลังจากนั้นถ้าเขาต้องการจะเอาน้ำทะเลไปใช้กับอะไรก็ตามแต่ก็ค่อยเรียกน้ำออกมาจากม้วนคัมภีร์นั่นเองครับ โดยไลโซก็เคยเรียกน้ำออกมาช่วยดับไฟในเหตุการณ์เกาะโอนิเงชิมะอย่างที่เราเห็นนั่นเองครับ รวมไปถึงผลปีศาจของเปลอสเปโลครับ แต่นี้ต้องในวงเล็บนะครับ มันเป็นการ combo กันระหว่างผลปีศาจลูกกวาดของเปลอสเปโลและผลปีศาจโซลุโซลุของบิ๊กมัมครับ โดยเปลอสเปโลนั้นจะทำการสร้างทากทะเลแคนดี้ขึ้นมา โดยเจ้าทากทะเลตัวนี้เนี่ยโกงซะด้วยนะครับ มันสามารถลอยบนน้ำได้เคลื่อนที่บนน้ำได้ แค่นี้ก็โกงระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ มันยังสามารถเสริมความโกงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการที่บิ๊กมัมเนี่ยใช้พลังจากผลปีศาจโซลุโซลุของตัวเองทำให้เจ้าทากตัวนี้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็จะเห็นว่าเจ้าทากสุดโกงตัวนี้เนี่ยสามารถผสมผสานเข้ากับน้ำทะเล แล้วก็กลายเป็นคลื่นยักษ์ไปถาโถมใส่เรือของกลุ่มหมวกฟางได้นั่นเองครับ เป็นพลังที่โกงกันแบบจัดๆเลยล่ะครับ แล้วก็แถมพิเศษให้อย่างหนึ่งครับ เป็นพลังผลปีศาจฟูวะฟูวะของชิกินั่นเองผลปีศาจนี้เราได้เห็นอิทธิฤทธิ์ในเดอะมูฟวี่ครับ สามารถควบคุมน้ำให้น้ำเนี่ยครับไปล้อมรอบลูฟี่ทำให้ลูฟี่เนี่ยเกือบจะจมน้ำตายมาแล้วนะ เท่ากับว่าผลปีศาจที่สามารถควบคุมน้ำทะเลได้เนี่ยมันมีอยู่จริงครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นใครใช้ความสามารถในการควบคุมน้ำทะเลกันแบบบ่อยๆครับเพราะใช้บ่อยไม่ได้นะ พลังแบบนี้ skill แบบนี้เนี่ยมันจะดูโกงเกินไปนั่นเองนะ